โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม M Channel TV นะครับ ก็อยู่กับเกมคาแข่งดริฟต์นะฮะ เป็นเกมแข่งรถนะครับ โอเค ผมว่าผมจะมาลอง เล่นนะครับ โอเค เอานี้แล้วกันเนาะ นี่ โอเค ก็เกมนี้เป็นเกมฟรีนะฮะ จาก Play Store นะครับ โอเค หาโหลดได้ที่ Play Store นะฮะ โอ้เจอนำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็แซงคืน เราไม่กลัว เราไม่กลัว โอเค เดี๋ยวนี้ไม่ได้แคสเกมมานานแล้วนะครับ ก็เมื่อวานนี้ลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถเสียหลัก โอ้ยโอ้ย รถเสียหลัก รถเสียหลัก โอเค ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะมันดึกมากแล้วนะฮะ เกมนี้สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ นี่ โอ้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  โอ้ยอย่าแหลก อย่าแหลก เกมนี้สมจริงมากเลยฮะ โอเค แล้วก็แพ้นะครับ ได้ที่สอง ปิดเน็ตก่อนนะครับ เป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนะครับ เป็นไงครับ มีคนขับด้วยนะฮะ มีคนขับในรถด้วยนะฮะ นี่เป็นไงเป็นไง สมจริงไหมล่ะ ใครที่อยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ โอ้โห ต่ำ ก็มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงรถนะครับ เป็นไรไม่รู้ วันนี้เรามาลองเฉยๆนะฮะ เราอยู่กันไม่นาน ลองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค let's go ไปเลย วันนี้ข้าจะชนะเองให้ได้ โอเค โอ้ยมันนำแล้ว มันนำแล้ว เราต้องอยู่ใกล้ๆมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็น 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 พี่ ใจเย็น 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 มือใหม่นะฮะ มือใหม่หัดขับเนี่ยฮะ โอเค มันนำแล้วนะ นำแล้ว นำแล้ว โอ้ มันแซงขึ้นแล้ว โอ้ย โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย